หุ่นต้นแบบที่เราจะใช้ทำพิมพ์เนี่ย ควรจะเป็นหัวที่หล่อตัน หล่อตันแล้วหล่อเต็ม โดยที่ต้องมีตัวนี้ด้วย ต้องมี ตัวตัวเนี่ยตัว ตัวข้างล่างเนี่ยตัวที่ที่ในพิมพ์มันจะมีอยู่ ตัวเนี้ย มันจะสำคัญมันจะมีผลตอนที่ หล่อกวง มันจะช่วยได้เดี๋ยวหลังจากทำพิมพ์แล้วถึงจะเห็นว่ามันเป็นยังไง ตัวเนี้ยพอได้ต้นแบบพอได้ต้นแบบตัวเนี้ย มาแล้วเราก็ เริ่มแต่งพิมพ์ แต่งตะเข็บไม่มีอะไรก็แต่งแต่งแค่ตะเข็บที่มันมีอยู่เนี่ยเอาออกไป ให้เรียบร้อยก่อน แต่งช่วงที่เป็นตะเข็บแล้วก็ เอากระดาษทรายรูปแล้วก็เก็บรอยที่มันแหว่งหรือ หรือตรงที่มันเป็นรูอากาศ ตอนที่หล่อไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาตะเข็บพิมพ์ออกให้หมด พอเอาตะเข็บพิมพ์ออกแล้วคนนี้ก็ เอากระดาษทรายมา เก็บรอยที่มันเป็นตะเข็บอยู่เนี่ย กระดาษทรายเก็บผิวให้เรียบร้อย ตอนแต่งต้นแบบเนี่ยถ้าเป็นไปได้ต้องมีเวลาเนี่ยเราควรจะเก็บ แต่งให้เหมือนกับ ไม่เห็นร่องรอยของตะเข็บพิมพ์ ตรงตะเข็บพิมพ์จะมีร่องรอยอยู่แล้วก็กระดาษทรายรูปให้มันกลืนให้หมด คราวนี้ พอเราเห็นว่า เรียบร้อย อันนี้เป็นเพียงขั้นตอนที่ทำให้เห็น เวลาทำงานจริงๆอ่ะมันจะต้องใช้เวลามากกว่านี้ต้องละเอียดกว่านี้ แต่ตอนนี้เอาเป็นขั้นตอน พอหลังจากเราเอากระดาษทรายเก็บได้พอสมควรแล้วมันก็จะมี เราเตรียมปูนปลาสเตอร์กับน้ำไว้ แล้วก็พู่กัน อันนี้เวลาเราแต่งกระดาษทรายมันจะมีผงขาวๆเราก็เอาพู่กันจุ่มน้ำอ่ะลูบเก็บสักทีนึงก่อน คือเรา ถ้าใช้แปรงแห้งๆปัดเนี่ยมันก็ไม่หมดสู้เอาน้ำลูบไม่ได้ น้ำลูบแล้วพอเอาน้ำลูบแล้วเนี่ยเราจะเริ่มเห็น ตำหนิ ร่องรอยต่างๆที่เราควรจะต้องซ่อม เราก็ซ่อมซะเลยตอนนี้ อย่างเช่นตรงนี้ ไม่เต็ม หล่อมาไม่เต็มเราก็ใช้ปูนปลาสเตอร์เนี่ย ใช้น้ำกับพู่กันแล้วปูนปลาสเตอร์ เอาพู่กันจุ่มน้ำนิดนึงก็ปูนแตะปูนปลาสเตอร์แล้วก็ เรากะน้ำหนักว่าพอๆแล้วก็ ลูบไปแบบนี้ อันนี้เป็นวิธีการเก็บ เพื่อฟองอากาศต่างๆพวกนี้ที่มัน หล่อไม่เต็มหรือเป็นรอย ที่ โดน กระแทก อันนี้แผลใหญ่หน่อยแล้วก็ใส่ปูนเยอะหน่อย บางคนถ้าไม่ถนัดอันนี้ก็อาจจะใช้ดินน้ำมันอุด ใช้ดินน้ำมันอุดเก็บงานก็ได้ แต่ตรงนี้ต้องปูนพลาสเตอร์ เอาพู่กันจุ่มน้ำให้ชุ่มๆแล้วก็แตะปูนพลาสเตอร์นิดหนึ่งแล้วเราก็ ตรงนี้ต้องเร็วแล้วเราก็ทา เพื่อให้ เนี่ยทาแบบนี้ เพื่อให้ปูนพลาสเตอร์เนี่ย มันเข้าไป อุดร่องรอยเล็กๆต่างๆที่เรา ซ่อมลำบาก เนี่ยแตะ วิธีนี้จะเก็บริ้วรอยต่างๆที่เป็น รอยขีดข่วนรอยฟองรูอากาศเล็กๆ แต่ต้องระวังอย่าให้เป็นก้อนขังอยู่ต้องคอยหมั่นเอาน้ำลูบ แตะปูนเอาน้ำลูบไปเรื่อย ไม่ต้องแตะปูนเยอะแตะปูนนิดเดียวแล้วก็แล้วก็ ทาไป แตะปูนทีน้ำทีอะไรอย่างเงี้ยก็ลูบ อย่างที่บอก อันนี้เป็นการสาธิตให้รู้จาก วิธีทำและขั้นตอน เวลาทำจริงเราก็ต้องใช้เวลาใช้ความละเอียดรอบคอบกว่านี้เยอะ อันนี้ก็อ่าเป็นอันว่าสมมติว่าเราเก็บงานเสร็จแล้ว รอย ก็คือตอนนี้หัวนี้พร้อมที่จะทำพิมพ์ อันต่อไปก็คือ ตอน พิมพ์เนี่ยเราจะใช้เป็นพิมพ์สองซีกซีกหน้าซีกหลัง เราจะต้องหาตำแหน่งที่เราจะแบ่งพิมพ์หรือเอาดินน้ำมันมากั้นเพื่อทำพิมพ์ยางหน้าแรก เราก็มอง ดูตำแหน่งที่เราจะกั้นแล้วก็ดินสอกรีดไปก่อน ศอกขีดอย่างนี้ ทำศอกขีด กะว่าพอด้านล่างเนี่ย สักครึ่งหนึ่งประมาณสักครึ่งหนึ่ง ด้านล่างครึ่งหนึ่งแล้วก็ ตรงนี้ก็ ให้ได้แนวกลาง อันนี้เรื่องเรื่องวางตะเข็บวางตำแหน่งกั้นพิมพ์เนี่ยจะต้องต้องดูแต่งานแต่ละชิ้นเนี่ย จะต้องดูว่าเราควรจะกั้นตรงไหนวางตรงไหน อันนี้ก็ ถือว่า เสร็จพร้อมทำพิมพ์